สวัสดีครับเด็กๆ เด็กๆ รู้ไหมครับว่า นอกจากเราจะจบม.3 แล้ว เราสามารถเรียนต่ออะไรได้บ้าง นอกจากเรียนต่อม.4 หรือว่าไปเรียนสายอาชีวะ หรือว่าถ้าเราเรียนจบม.ปลาย นอกจากเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว เราสามารถเรียนอะไรได้บ้างครับ
วันนี้คุณครูจะมาแนะนำโรงเรียน
เป็นโรงเรียนที่ถ้าเราเข้าไปเรียนแล้ว เราสามารถบรรจุเข้าทำงานได้เลยนะครับ
และบางโรงเรียน
เป็นโรงเรียนที่เข้าไปแล้ว สามารถทำงานที่มีค่าตอบแทนสูงเป็นพิเศษเลยล่ะ
ซึ่งเราจะเรียกการศึกษาต่อในโรงเรียนเหล่านี้ว่า
เป็นการศึกษาเฉพาะทาง วันนี้เราลองมาทำความรู้จักกับโรงเรียนที่จัดการศึกษาเฉพาะทางกันดีไหมครับ การศึกษาเฉพาะทางนะครับ แบ่งตามลักษณะของการเรียนได้ 3 กลุ่มดังนี้ครับ กลุ่มที่ 1 สายวิชาการและสายวิชาชีพเฉพาะทาง กลุ่มที่ 2 สายวิชาการทหารตำรวจ กลุ่มที่ 3 สายการแพทย์พยาบาลครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่ากลุ่มที่ 1 คือสายวิชาการและสายวิชาชีพเฉพาะทาง กลุ่มนี้เมื่อเราเข้าศึกษาต่อและเรียนผ่านเกณฑ์ตามหลักสูตร
จะมีโอกาสในการมีงานทำที่สูงขึ้นครับ
ซึ่งกลุ่มที่ 1 สายวิชาการและสายวิชาชีพเฉพาะทางนั้น ถ้าเราจบชั้นม.3 เราสามารถเข้าเรียนที่โรงเรียนช่างไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เรียนเพื่อผลิตช่างไฟฟ้าให้แก่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สามารถทำงานโดยใช้เครื่องมืออุปกรณ์พิเศษ เกี่ยวกับไฟฟ้าแรงสูงได้ จบชั้นปวช เราก็สามารถเข้าเรียนต่อที่โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟ เมื่อเรียนจบสามารถทำงานที่การรถไฟแห่งประเทศไทย หรือสามารถศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีได้ จบชั้นม.6 หลักสูตรประกาศนียบัตร สามารถเข้าเรียนที่โรงเรียนอุตุนิยมวิทยา เพื่อทำหน้าที่เฝ้าระวัง เตือนภัยสภาวะอากาศ และโรงเรียนการไปรษณีย์สอนความรู้พื้นฐานทั่วไปเกี่ยวกับการไปรษณีย์ทั้งหมด ซึ่งทั้งสองหน่วยงานนี้ เมื่อเรียนจบแล้ว ก็สามารถปฏิบัติงานในองค์กรได้เลยครับ จบชั้นม.6 หลักสูตรปริญญาตรี สามารถเข้าศึกษาต่อสายคมนาคม เรียน 5 ปี ได้รับวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี ที่สถาบันการบินพลเรือน และศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวี ซึ่งเป็นอาชีพที่รายได้สูง แต่จะห่างไกลบ้านหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องใช้ชีวิตบนเรือนาน กลุ่มที่ 2 ครับ สายวิชาการทหารและตำรวจ เมื่อจบชั้นม.3 สามารถเข้าเรียนที่โรงเรียนช่างฝึกฝีมือทหาร โรงเรียนช่างกรมอู่ทหารเรือ โรงเรียนดุริยางค์ทหารบก โรงเรียนดุริยางค์ทหารเรือ หรือโรงเรียนดุริยางค์ทหารอากาศ โรงเรียนเหล่านี้เรียนเป็นเวลา 3 ปี จะได้รับวุฒิการศึกษาระดับปวช ครับ จบชั้นม.4 สามารถศึกษาต่อในสายวิชาการทหารและตำรวจ ที่โรงเรียนเตรียมทหาร ใช้เวลา 2 ปี ได้รับวุฒิการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลาย เมื่อจบแล้วสามารถเข้าศึกษาต่อใน 4 เหล่าทัพ ได้แก่ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า โรงเรียนนายเรือ โรงเรียนนายเรืออากาศ ซึ่ง 3 เหล่านี้
ใช้เวลาเรียน 5 ปีครับ
และเหล่าสุดท้ายคือโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ใช้เวลาเรียน 4 ปี จะได้รับวุฒิปริญญาตรีครับ จบชั้นม.6 สามารถเข้าศึกษาต่อสายวิชาการทหารและตำรวจ ใช้เวลา 1-2 ปี ก็จะได้รับวุฒิปวส ได้แก่ โรงเรียนนายสิบทหารบก โรงเรียนแผนที่ โรงเรียนช่างฝีมือทหาร กองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โรงเรียนจ่าอากาศ โรงเรียนชุมพลทหารเรือ โรงเรียนสื่อสารและเทคโนโลยี โรงเรียนขนส่งทหารเรือ โรงเรียนอิเล็กทรอนิกส์ โรงเรียนทหารนาวิกโยธิน โรงเรียนนาวิกเวชกิจ โรงเรียนอุทกศาสตร์ และโรงเรียนพลาธิการครับ กลุ่มที่ 3 สายการแพทย์และพยาบาล จบชั้นม.6 สามารถเข้าศึกษาต่อสายสาธารณสุข เรียน 4 ปี ได้วุฒิปริญญาตรีที่วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้า สถาบันพระบรมราชชนก วิทยาลัยพยาบาลของกองทัพบก กองทัพอากาศ กองทัพเรือ และตำรวจครับ หรือเรียน 6 ปี ได้วุฒิแพทยศาสตร์บัณฑิต ที่สำนักงานบริหารโครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบท ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ผลิตแพทย์ให้มีการกระจายแพทย์ไปสู่พื้นที่ชนบทมากขึ้น จบมาแล้วก็สามารถทำงานได้เลยครับ นักเรียนครับ นักเรียนรู้ไหมว่านี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของการศึกษาอีกรูปแบบหนึ่งที่เราเรียกว่าการศึกษาเฉพาะทาง หากนักเรียนสนใจ สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา www.onec.go.th ครับ แม้ว่าการศึกษาเฉพาะทางจะมีลักษณะที่พิเศษ แตกต่างจากการศึกษาทั่วไปที่เราหลายคนเข้าใจแล้วนั้น การศึกษาเฉพาะทางยังเป็นกระบวนการสร้างคนให้มีความรู้ความสามารถตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน เป็นกระบวนการสร้างชาติอย่างแท้จริงครับ สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา